ละครซิมเรื่องเพชรนาคา ดงพญาไฟ ตอนที่ 10 หลังจากที่สัมผัสกับเทวรูปในห้องลึกลับ แพรวดีก็หมดสติไป แต่ดวงจิตของเธอกลับได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง แพรวดีเดินตามชายคนนั้นไป จนกระทั่งรู้สึกเหมือนดวงจิตถูกกระชากไปอีกโลกหนึ่ง ตัวเธอกำลังยืนอยู่บนสะพานยาวสายหนึ่ง มีหญิงสาวใส่ชุดโบราณผู้หนึ่งกำลังยืนมองทิวทัศน์ตรงหน้าด้วยประกายตาเศร้าสร้อย ก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งที่แพรวดีรู้สึกหน้าคุ้นๆ เดินเข้ามาหาผู้หญิงคนนั้น ที่ใบหน้าของหญิงสาวโบราณผู้นั้นเหมือนเธอราวกับฝาแฝด ส่วนชายคนนั้นก็เหมือนกับชายแปลกหน้าที่พาเธอมาที่นี่ เพียงแต่ตอนนี้เขาเป็นชายหนุ่มไม่ได้แก่ชรา
ราชินี ข้ามาแล้ว
เมืองของข้าต้องล่มสลายแน่แล้วหรือท่านครู
พวกเมืองนั้นคงไม่ยอมรามือแน่ ราชินี ตั้งแต่ท่านเกิดมา พลังกล้าแกร่งก็ติดตัวท่านมาด้วย ทำไมท่านไม่ลองทำวิธีของข้า แล้วท่านจะได้พลังอมตะกอบกู้บ้านเมืองของเรา
วิธีของท่านที่จะให้ข้ากรีดหัวใจตัวเองออกมา เพื่อเซ่นมารร้ายคุณไสยมนต์ดำของท่านงั้นหรือ ท่านครู เสียแรงที่ข้ายกให้ท่านเป็นราชครู
ราชินี นี่เป็นวิธีเดียว
ไม่ ข้าจะรอเขา เขาต้องกลับมาหาข้าแน่ หญิงสาวโบราณคนนั้นเดินสะบัดหน้าหนีไปอีกทาง ทิ้งให้ราชครูได้แต่กำหมัดแน่นอย่างเจ็บใจ
รัศมีจันทร์ ข้าเฝ้าทำทุกอย่างเพื่อท่าน ยอมเข้าสู่ศาสตร์มืดคุณไสยมนต์ดำก็หวังเพื่อช่วยท่าน ใจท่านกลับมีแต่มันผู้นั้น
ภาพนั้นกลับตัดไปตอนที่หญิงสาวที่ชื่อรัศมีจันทร์คนนั้นกำลังจะตายอยู่บนแท่นบูชา ราชครูคนที่ว่านั้นกำลังทำพิธีเพื่อที่จะนำรัศมีจันทร์มาบูชามารร้ายเพื่อให้ความอมตะแก่เธอ ชายหนุ่มผู้หนึ่งกลับพังห้องเข้ามาช่วยเธอ เขาต่อสู้กับราชครูคนนั้นจนราชครูรีบหลบหนีไป ชายหนุ่มผู้นั้นมีใบหน้าละไม้คล้ายกับโภคินมากเหลือเกิน เขาเดินเข้ามาโอบกอดร่างที่กำลังจะตายของรัศมีจันทร์
รัศมีจันทร์ ข้าขอโทษที่มาช้า
ชาติหน้าของข้าขอให้ข้ากับท่าน ไม่ได้เกิดมารักกัน ข้าขอไม่ได้เกิดมาพบกับท่านอีก น้ำเสียงของรัศมีจันทร์กล่าววาจาเช่นนั้น ยิ่งทำให้ชายผู้นั้นถึงกับน้ำตาร่วง ก่อนที่รัศมีจันทร์จะตายไปด้วยคำขอสุดท้ายนั้น
ไม่ รัศมีจันทร์
ชายคนนั้นร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด ก่อนจะกล่าวคำสาบาน
เจ้าไม่ต้องรักข้ารัศมีจันทร์ แต่ข้าจะขออุทิศชีวิตเพื่อเจ้า ชดเชยให้กับความผิดในชาตินี้
น้ำเสียงกึกก้องสะท้อนไปมานั้น ก่อนที่แพรวดีจะกลับมายืนอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ตรงหน้าของเธอมีราชครูคนนั้นกำลังยืนอยู่ นี่มันหมายความว่ายังไง
สิ่งที่ท่านเห็นมันคืออดีตชาติของท่าน
ฉันกับผู้หญิงคนนั้นเป็นคนคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณ แล้วยังโพคินอีก
เป็นดังคำขอของท่านรัศมีจันทร์ ท่านเกิดมาในชาตินี้ไม่ได้มีความรักให้กับชายผู้นั้นแล้ว แต่เพราะบุพเพทำให้ได้ยังพบกันอีก
เรื่องมันจะเป็นยังไงฉันไม่สนหรอก ฉันสนใจแค่ชีวิตในปัจจุบันนี้ โพคินเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และฉันก็รักเขามากในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง และฉันต้องการกลับไปยังร่างของฉัน
กลับไปหาไอ้พรานป่าคนนั้นน่ะหรือ
คุณต้องการอะไรกันแน่ แต่ว่าถ้าเรื่องมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตชาติ และเมืองที่ฉันเห็นก็คือเมืองของรัศมีจันทร์ คุณเองก็ผ่านมา500 ปีแล้ว
ท่านยังหัวไวเช่นเดิมนะรัศมีจันทร์ ใช่แล้ว ข้าได้เส้นชีวิตของข้าให้กับปีศาจเพื่อให้ข้าได้มีชีวิตเป็นอมตะ แต่ซากร่างของข้าไม่อาจทานทนความเน่าเปื่อยผุพัง ข้าจึงทำได้เพียงแค่เคลื่อนย้ายดวงจิตไปใส่ยังสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
หรือว่าเสือตัวนั้นก็คือท่าน
ถูกแล้ว ข้ายังเป็นผู้บงการหมาในฝูงนั้น แต่ไม่ต้องกลัว ข้าไม่เคยคิดทำร้ายท่าน
นี่มันหมายความว่ายังไง คุณต้องการอะไรกันแน่
ข้ารักท่านรัศมีจันทร์ ข้าได้เตรียมแท่นบูชานี้ไว้เพื่อท่าน ท่านจะได้ครองความเป็นอมตะร่วมกับข้า และตอนนี้ข้าได้หาซากร่างที่จะบรรจุดวงจิตของข้าได้แล้ว
หมายความว่ายังไง
พรานป่าผู้นั้นไง
อย่าทำร้ายเขานะ คุณจะทำอะไร
ท่านเคยสงสัยไหมว่า ทำไมพ่อกับแม่ในภพนี้ของท่าน จึงเดินทางเข้ามาในดงพญาไฟ เพื่อตามหาเพชรนาคา
คุณเป็นคนทำทั้งหมดเหรอ
ข้าทำได้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ท่านกลับมาหาข้า รัศมีจันทร์
ฉันไม่ใช่รัศมีจันทร์และฉันไม่มีวันอยู่กับผีร้ายอย่างคุณแน่ และอย่าคิดว่าจะทำร้ายพานพีได้ ฉัน แพรวดีพูดยังไม่ทันจบ ราชครูผีร้ายก็ซัดผงบางอย่างใส่หน้าเธอ ทำให้แพรวดีเป็นลมหมดสติไปทันที เขาสะกดดวงจิตของเธอให้ไปนอนที่แท่นบูชายัญ ผีร้ายราชครูมองร่างของแพรวดี และหวนนึกไปถึงอดีตชาติ เขาหลงรักรัศมีจันทร์และทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เป็นราชครูใกล้ชิดเธอ แต่แล้วก็มีเจ้าชายต่างเมืองเดินทางมาที่นี่ทำให้รัศมีจันทร์กับชายผู้นั้นตกหลุมรักกัน แต่อนิจจา ชายผู้นั้นดันเป็นไส้ศึกให้แคว้นของศัตรู รัศมีจันทร์ล่วงรู้ความลับนั้นก็หัวใจสลาย เธอสูญเสียทั้งเมือง และเกือบเอาชีวิตไปทิ้งในสนามรบ เขาได้นำตัวเธอมาที่แท่นบูชายัญในสภาพใกล้ตายของเธอ เพื่อหวังสร้างความอมตะให้กับเธอ แต่ชายชั่วผู้นั้นก็โผล่เข้ามาขัดขวางเขา เขารอมาหลายร้อยปี จนกระทั่งได้รู้ว่ารัศมีจันทร์ได้ไปเกิดใหม่ เขาได้ไปดลใจให้พ่อกับแม่ของเธอ รู้เรื่องเพชรนาคาและชาติกำเนิดของเธอ มีทางเดียวที่จะรักษาชีวิตแพรวดีได้คือออกเดินทางไปตามหาเพชรนาคาที่นครเหนือเมฆ สองคนนั้นจึงรีบรุดเดินทางเข้ามาในป่าดงพญาไฟ ทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อเวลานี้ เวลาที่รัศมีจันทร์จะเดินทางกลับมาเคียงคู่กับเขา มีเพียงเขาที่รักและซื่อสัตย์กับนาง นางยังมีขุมพลังอันแกร่งกล้า มีดวงจิตเป็นที่สุด ถ้านางได้พลังอมตะ นางจะยิ่งเก่งกาจ สามารถพลิกฟ้าด้วยฝ่ามือ และเขากับนางจะครองโลกนี้ไปด้วยกัน เสียงหัวเราะกึกก้องของผีร้ายราชครู ดังขึ้นอย่างชวนสยดสยอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 10 ที่แท้ก็เพราะผีร้ายราชครูทำให้พ่อกับแม่ของแพรวดีเดินทางมาที่ดงพญาไฟ เพื่อรอให้แพรวดีเดินทางมาที่นี่ แถมผีร้ายราชครูยังคิดจะใช้ร่างของระพีอีก เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยนะ กดให้ด้วยนะ